สวัสดีครับ พบกับดร.กอล์ฟเรื่องเยอะ วันนี้นะครับ เราจะไปพูดในเรื่องของ Heat Shield Tile หรือแผ่นฉนวนกันความร้อน แผ่นฉนวนกันความร้อนที่พูดถึงเนี่ยไม่ได้แผ่นไม่ใช่เป็นแผ่นฉนวนกันความร้อนทั่วไป แต่เป็นแผ่นฉนวนกันความร้อนที่ใช้กับยานอวกาศ อย่างเช่น ยานกระสวยอวกาศ Space Shuttle หรือยานอวกาศ Starship ของบริษัท SpaceX นั่นเอง ยานอวกาศ SpaceX นะครับที่สร้างขึ้นมาเนี่ยชื่อว่า Starship ก็จะออกแบบให้นะครับมีการเดินทางไประหว่างดวงดาว เช่นโลกไปดวงจันทร์ โลกไปดาวอังคาร และก็เดินทางกลับมาสู่โลก เพราะฉะนั้นเนี่ยในระหว่างการเดินทางยานอวกาศ Starship ก็จะเจอกับสภาพแวดล้อมสภาพบรรยากาศที่รุนแรง ก็คือจะเย็นจัดหรือร้อนจัดนั่นเอง เย็นจัดเพราะว่าเมื่อยานอวกาศ Starship เดินทางสู่อวกาศ ในอวกาศนั้นมีความเย็นจัดมาก อุณหภูมิก็จะติดลบหลายองศา ในขณะเดียวกันยานอวกาศ Starship เมื่อเข้าสู่บรรยากาศของดาวอังคาร หรือเรียนที่กลับสู่บรรยากาศโลก ก็จะเดินทางด้วยความเร็วเหนือเสียง Hypersonic Speed แล้วก็จะสร้างความร้อนนะครับ ซึ่งเกิดจากการเสียดสีกับอากาศนั่นเอง ทำให้มีอุณหภูมิในช่วงที่เรียนที่เข้ามาเนี่ยสูงมากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย องศาเซลเซียส หรือมากกว่า สองพัน องศาฟาเรนไฮต์ ยานอวกาศ Starship ประกอบไปด้วย สอง ส่วน ส่วนบนจะเรียกว่ายาน Starship ส่วนล่างจะเรียกว่า Super Heavy Booster ตัว Heat Shield Tile เนี่ยหรือแผ่นฉนวนกันความร้อนเนี่ยจะติดเฉพาะส่วนท่อนบนที่เป็นยาน Starship ส่วนท่อนล่างที่เป็น Booster นั้นจะไม่ติด เพราะว่าส่วนที่เป็น Booster นั้นจะใช้นะครับส่งยาน Starship เพื่อจะเข้าไปสู่ชั้นวงโคจรโลก แล้วก็จะล่อนนะครับลงกลับมาจอดที่แท่นปล่อยจรวด เพราะฉะนั้นส่วนที่เป็น booster เนี่ยจะไม่ได้ออกไปสู่ชั้นอวกาศจริงๆ เพราะฉะนั้นจึงไม่จำเป็นที่จะต้องติดตัว Heat Shield Tile นี่เอง สำหรับยาน Starship ที่อยู่ท่อนบนของจรวด ก็จะมีการติดตัวแผ่นฉนวนกันความร้อนนี้ แต่จะติดเฉพาะด้านล่าง แล้วก็ที่บริเวณที่อยู่ที่เป็นขอบๆนะครับ ขึ้นมา สูงกว่านะครับระดับชั้นตอนกลางของยาน Starship เพียงเล็กน้อย เพราะว่าอะไร เพราะว่าในช่วงที่ยานอวกาศ Starship เนี่ย Re-entry ล่อนกลับสู่บรรยากาศโลกหรือดาวอังคารเนี่ยนะครับก็จะทำสิ่งที่เรียกว่า belly flop นะก็จะเป็นการเอียงมุมของจรวดเนี่ยให้อยู่ในทำมุมเฉียง เพราะฉะนั้นส่วนที่เสียดสีกับบรรยากาศโลกหรือบรรยากาศดาวอังคารก็จะเป็นเฉพาะในส่วนที่อยู่ด้านล่างเท่านั้น เพราะฉะนั้นส่วนที่อยู่นะครับด้านบนขึ้นไปก็จะไม่เจอกับความร้อนที่อุณหภูมิสูงมากๆ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องติดตัว Heat Shield Tile ตัวนี้เอง ทีนี้ตัว Heat Shield Tile ที่คาดว่าจะใช้กับยาน Starship เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย Heat Shield Tile ที่มีลักษณะเป็นหกเหลี่ยม Hexagonal โดยจะติดตั้งประมาณมากถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ชิ้นเลยนะครับจำนวนมากเลย ตัวแผ่นฉนวนกันความร้อนก็จะมีความหนานะครับประมาณ หนึ่ง นิ้ว หรือเท่ากับความหนาประมาณสันของหนังสือ แล้วก็จะมีลักษณะคล้ายกับตัวฉนวนกันความร้อนที่ติดตั้งกับกระสวยอวกาศ Space Shuttle ขององค์การ NASA นั่นเอง ทีนี้เราควรจะมาดูลักษณะที่เหมาะสมของตัวแผ่นฉนวนกันความร้อน แผ่นฉนวนกันความร้อนเนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง อันที่หนึ่งก็คือต้องมีสมบัติในเรื่องของการนำความร้อนที่ต่ำมากๆ หรือ thermal conductivity ที่ต่ำมากๆ อันที่สองก็จะต้องมีความจุความร้อนจำเพาะที่สูงมาก หรือนะครับตัว specific heat capacity ที่สูง เพราะอะไร เพราะว่านะครับฉนวนเนี่ยแผ่นฉนวนกันความร้อนเนี่ยถ้ามีการนำความร้อนที่ต่ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะนำนะฮะมันมาถือได้ แม้กระทั่งตอนที่มันเนี่ยนะครับสัมผัสกับความร้อนเป็นเวลานาน พอยกออกมานะครับ เช่นเอาไว้ไว้ในเตาเนี่ยแล้วยกออกมาเรานะฮะสามารถที่จะสัมผัสมันได้เลย เพราะว่าการนำความร้อนที่ต่ำในขณะที่ตัวมันเองเนี่ยสามารถที่จะเก็บพลังงานความร้อนเอาไว้ได้อยู่ภายในนะครับ ก็คือมีตัวค่าของความจุความร้อนจำเพาะที่สูง นอกจากนี้ตัวแผ่นฉนวนกันความร้อนก็ยังจะต้องมีจุดหลอมเหลวที่สูงด้วย โดยจุดหลอมเหลวที่สูงเนี่ยก็คือระดับถ้าเป็นไปได้นะก็ควรจะมากกว่า สองพัน องศาเซลเซียสขึ้นไป วัสดุประเภทซิลิก้านะครับหรือแก้วเนี่ยจะมีจุดหลอมเหลวอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ องศาเซลเซียส หรือวัสดุอย่างเช่นอลูมิเนียมออกไซด์หรืออลูมินาก็จะมีจุดหลอมเหลวอยู่ที่ สองพันเจ็ดสิบสอง องศาเซลเซียส ก็เหมาะสำหรับในการสร้างเป็นตัวแผ่นฉนวนกันความร้อน นอกจากนี้ตัวแผ่นฉนวนกันความร้อนยังต้องมีน้ำหนักที่เบาด้วย เพราะว่าเมื่อประกอบแผ่นฉนวนกันความร้อนจำนวนมากเข้ากับตัวยานอวกาศ Starship แล้วจะสร้างน้ำหนักให้มากขึ้น ก็หมายความว่ามันจะไปลด นะครับในเรื่องของน้ำหนักของ payload ที่จะบรรทุกได้ เพราะฉะนั้นตัวฉนวนนี้ก็จำเป็นที่จะต้องมีน้ำหนักที่เบา แล้วสิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือต้องสามารถนำกลับมาใช้ได้หรือ reusable เพราะว่ายานอวกาศ Starship นั้นถูกออกแบบให้มีการนำกลับมาใช้นะครับได้ใหม่ในนะครับ หลายๆครั้งเลยนะครับได้หลายเป็นร้อยครั้งเป็นพันครั้ง นะครับตามที่ออกแบบเอาไว้ เพราะฉะนั้นตัวฉนวนนี้ก็จำเป็นที่จะต้องสามารถที่จะนำกลับมาใช้ได้นั่นเองเอ่อทีนี้เราไม่รู้จริงๆว่าตัวฉนวนกันความร้อนที่ติดกับยานอวกาศ Starship จริงๆแล้วมีลักษณะยังไง แต่ นะครับคาดว่าจะมีลักษณะคล้ายกับแผ่นฉนวนกันความร้อนที่ติดกับกระสวยอวกาศ Space Shuttle ทีนี้ก็ต้องมาดูว่า ตัว Heat Shield Tile ที่ติดกับ ยานอวกาศ Space Shuttle นี้เป็นยังไง นะครับ ตัว Heat Shield Tile ที่ใช้กับ ตัว Space Shuttle เนี่ย ก็จะมีลักษณะเปราะนะครับ เพราะว่าทำจากวัสดุประเภทเซรามิก ก็จะมีความสามารถในการที่จะ ใช้งานได้มากนะครับที่อุณหภูมิสูงถึง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ องศาเซลเซียส หรือเท่ากับ สองพันสามร้อย องศาฟาเรนไฮต์ แล้ว ตัว Heat Shield Tile ที่ใช้ก็มีขนาดที่ต่างกัน นะ ก็จะมีความหนาประมาณตั้งแต่ หนึ่ง นิ้วไปจนถึง ห้า นิ้ว โดยใช้จำนวนของ Heat Shield Tile ทั้งหมดถึง สองหมื่นห้าร้อยสี่สิบแปด ชิ้น ตัว Heat Shield Tile จะสร้างจาก วัสดุประเภท เส้นใยแก้วนะครับ หรือเป็นซิลิก้าไฟเบอร์เนี่ย ซึ่งเป็นเส้นใยแก้วที่มีความบริสุทธิ์สูง โดยใช้ปริมาณ ปริมาณเนี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะในตัวที่มันทำเป็นตัว tile เนี่ยนะแล้วข้างในตัวแผ่นฉนวนเนี่ย ก็จะมีส่วนที่เป็นอากาศอยู่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นตัวแผ่นฉนวนกันความร้อนที่ตัว Space Shuttle ใช้เนี่ยจะมีน้ำหนักที่เบามาก มีความหนาแน่นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ เอ่อ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ทำให้มันเบามาก เบากว่าตัว ถ้าเทียบกับปริมาตรที่เท่ากันเนี่ย เบากว่าตัวแผ่นโฟม นะแผ่นโฟม สไตโรโฟมที่เราใช้กันตอนนะครับทำงานศิลปะ หรือว่าตัดเป็นตัวอักษร หรือว่าที่ใช้ลอยกระทงนะครับในสมัยก่อน เบากว่าอีก นะแผ่นฉนวนกันความร้อน ที่ทาง NASA ใช้เนี่ยนะครับสำหรับยาน Space Shuttle เนี่ยก็จริงๆจะมีลักษณะเป็นสีขาว แต่จะถูกเคลือบด้วยสีดำนะครับชั้นภายนอกด้วย จะเรียกว่าเป็นวัสดุ reaction clear glass หรือ อาร์ ซี จี ซึ่งจะมี วัสดุนะครับ ที่เรียกว่า แก้วเตตาโบรอนซิลิไซส์และก็โบโรซิลิเกต เนี่ยผสมอยู่ และนอกจากนี้ก็ยังมีวัสดุอื่นผสมอยู่ด้วย ซึ่งจะทำให้ตัว ไอตัวชั้นเคลือบนะครับของตัว แผ่นฉนวนกันความร้อนเนี่ยสามารถทนความร้อนได้สูงขึ้นอีก นะโดยช่วงอุณหภูมิที่แผ่นฉนวนกันความร้อนนี้สามารถที่จะทนได้นะครับก็จะตั้งแต่อุณหภูมิลบสองร้อยเจ็ดสิบองศาไปจนถึง หนึ่งพันหกร้อย องศาเซลเซียส ก็ถือว่ามีช่วงของอุณหภูมินี้กว้างมากเลยและสามารถที่จะใช้งานได้ถึงอุณหภูมิสูงมากๆเช่นกัน ทีนี้ในตัว กระสวยอวกาศ Space Shuttle เนี่ย ก็มีปัญหาในเรื่องของ Heat Shield Tile อย่างเช่น นะครับใน ตอนสมัยเมื่อยานอวกาศโคลัมเบีย ที่ เกิดระเบิดขึ้นนะครับ ที่ทำให้โครงการ สำรวจนะครับ อวกาศของตัวโดยใช้ยาน Space Shuttle เนี่ยถึงก็ต้องหยุดไปเป็นปีเลยนะสาเหตุก็เกิดจากตัวไอ้แผ่นเซรามิกเนี่ยมันแตกนะครับซึ่งมันเกิดจาก ตัวน้ำแข็งที่ตกออกมาจากตัวถังเชื้อเพลิงนะแล้วก็หล่นมากระทบกับตัวแผ่นกระเบื้องเอ่อแผ่นเซรามิกส์นะครับแผ่นฉนวนกันความร้อนเนี่ยแล้วทำให้มันร้าว ทำให้ตอนที่ ตัว Space Shuttle เนี่ยตอนที่ นะครับ re-entry กลับเข้ามาสู่บรรยากาศโลกนั้นความร้อนมัน สามารถที่จะเข้าไปสู่โครงสร้างข้างในแล้วก็ทำให้ยานนั้นเกิดระเบิดขึ้นทีนี้ในการใช้งานของตัวแผ่นฉนวนกันความร้อนสำหรับตัวยาน Starship นะครับ ยาน Starship เนี่ยใช้แผ่นฉนวนกันความร้อนที่ออกแบบให้มีลักษณะเป็นหกเหลี่ยมก็จะทำให้สามารถที่จะประกอบกันได้ง่าย ก็จะช่วยลดระยะเวลาในการประกอบติดตั้ง ตัวแผ่นฉนวนกันความร้อนที่เป็นลักษณะหกเหลี่ยมเนี่ยยังมีประโยชน์ในเรื่องของนะครับสามารถที่จะกันความร้อนที่จะเข้าสู่ตรงช่องว่างระหว่างแผ่น นะฮะ ซึ่งจะแตกต่างกับฉนวนกันความร้อนที่มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือสี่เหลี่ยมผืนผ้าเพราะว่าถ้าติดในลักษณะที่นะครับเป็นรอยประกอบของตัวแผ่นฉนวนความร้อนเนี่ยเป็นเส้นตรงแล้วพอความร้อนถ้าเกิดมันจะเข้าเนี่ยมันก็จะเข้าตรงรอยประกบ เพราะฉะนั้นถ้ามันเข้ามันก็จะเข้าตามแนวยาวนะครับแนวเส้นตรงไปได้ง่ายทีนี้ถ้าเราใช้แบบหกเหลี่ยมเพราะฉะนั้นความร้อนที่เข้าไปตามรอยต่อมันก็จะนะครับไม่ได้เข้าไปในแนวเส้นตรงเพราะว่าตามหกเหลี่ยมมันก็จะต้องแยกทำมุมหกสิบองศานั่นเอง นะอันนี้ก็เป็นประโยชน์อันนึงของดีไซน์ในรูปของหกเหลี่ยมนะครับสำหรับแผ่นฉนวนกันความร้อน ที่ ตัวแผ่นฉนวนกันความร้อนของตัวยาน Starship เนี่ย นะครับนอกเหนือจากว่าออกแบบให้เป็นหกเหลี่ยมแล้วยังมีขนาดที่ส่วนใหญ่แล้วค่อยเอ่อเท่ากัน เพราะฉะนั้นมันสามารถใช้แทนกันได้ ซึ่งจะแตกต่างกับตัวแผ่นฉนวนกันความร้อนที่ใช้กับยาน Space Shuttle ซึ่ง สำหรับยาน Space Shuttle แล้วเนี่ยฉนวนกันความร้อนแต่ละชิ้นจะมีลักษณะต่างกัน จะมีลักษณะเฉพาะ และแต่ละชิ้นก็จะมีโค้ดนะครับ จะมีการระบุเลเบลไว้ว่าสำหรับตรงไหน เพราะฉะนั้นการประกอบ ฉนวนกันความร้อนเนี่ย ของยานกระสวยอวกาศ Space Shuttle เนี่ยจะต้องใช้เวลานานมาก เหมือนกับการต่อจิ๊กซอว์ เรานึกภาพนะครับ เอาแต่ละชิ้นมาประกอบประกอบกันเนี่ย นะในขณะที่ ยาน Starship เนี่ยใช้แผ่นฉนวนความร้อนแบบหกเหลี่ยมที่มีขนาดเท่ากัน ทำให้เวลาติดตั้งประกอบเนี่ยสามารถทำได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็จำนวนที่ใช้ก็น้อยกว่า เพราะฉะนั้น นะครับ ในเรื่องของตัวยาน Starship แล้วก็จะได้เปรียบกว่ายาน Space Shuttle นั่นเอง นอกจากนี้การติดตั้งของตัว แผ่น ฉนวนกันความร้อนนี่ บริษัท SpaceX นะครับ ก็ได้ ใช้ตัว robot ในการที่จะประกอบตัว แผ่นฉนวนกันความร้อนเนี่ยเข้ากับโครงสร้างจรวดซึ่งเป็น Stainless Steel นะโดยตรง ยานจรวด Starship เนี่ยก็จะสร้างตัว pin นะครับเชื่อมตัว pin เนี่ยโดยใช้ สาม pin ในการติดตั้ง หนึ่ง แผ่นฉนวนกันความร้อน นะแล้วเมื่อนะครับจะติดตั้งแผ่นฉนวนกันความร้อนก็จะมีชั้นที่เป็นฉนวนซึ่งทำจากพวกวัสดุประเภทเส้นใยหินนะครับหรือเป็นพวกวู นะกั้นระหว่างตัวแผ่นฉนวนกันความร้อนกับตัวโครงสร้าง stainless steel อีก นะการติดตั้งนะครับออพอจะติดตั้งตรงนี้ก็จะใช้นะครับคนงานติดตั้งด้วยมือแบบ manual โดยการประกอบก็จะใช้นะครับมีหลักการนั่นคือการติดตั้งเนี่ยต้องได้แนวระดับไม่เบี้ยวไม่เอียง นะครับและจะต้องไม่หลวมเกินไป นะและจะต้องไม่มีรอยร้าวที่เกิดขึ้นบนแผ่นฉนวน ในการประกอบก็จะไม่ประกอบกันชิดซะทีเดียวนะครับก็จะมีช่องว่างเพียงเล็กน้อยระหว่างฉนวน นะเพื่อให้มันสามารถที่จะมีการขยายตัวหดตัวได้ด้วย เพราะว่าเมื่ออุณหภูมิเปลี่ยนแปลงนะครับอุณหภูมิสูงขึ้นวัสดุจะมีการขยายตัวอุณหภูมิลดลงวัสดุก็จะมีการหดตัวเพราะฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องมีระยะห่างเพียงเล็กน้อยระหว่างแผ่นฉนวนกันความร้อนแต่ละแผ่น และการประกอบตัวแผ่นฉนวนกันความร้อนเข้ากับตัวฉนวนที่เป็นวูเนี่ยก็คือ นะครับก็จะใช้วัสดุประเภทกาวนะครับในการเชื่อมประกอบ บริษัท SpaceX ก็พบปัญหาในการติดตั้งแผ่นฉนวนกันความร้อนเหมือนกัน โดยปัญหาที่พบล่าสุดเนี่ยก็คือมีการหลุดของตัวแผ่นฉนวนกันความร้อนในระหว่างการทดสอบหลาย ๆ ครั้ง เช่นการทดสอบ repositions การทดสอบ static fire test การทดสอบ welding test หรือแม้กระทั่งล่าสุดที่มีการทดสอบเมื่อเร็ว ๆ นี้ก็คือการทดสอบที่เรียกว่า ambient temperature pressure test กับ cryogenic proof test เนี่ยก็พบว่ามีแผ่นฉนวนกันความร้อนที่หลุดนะครับกระเด็นออกมาแล้วก็มีแผ่นฉนวนกันความร้อนบางแผ่นเนี่ยมีการแตกแตกหักแตกร้าวเกิดขึ้น สาเหตุที่มันเป็นเช่นนั้นเนี่ยก็มันขึ้นอยู่กับวิธีการทดสอบ อย่างวิธีการทดสอบอย่างนะครับอย่าง cryogenic proof test เนี่ยเนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ ก็ทำให้มันมีการขยายตัวหดตัวของตัววัสดุนะครับตัวโครงสร้างสแตนเลสของตัวยาน Starship มีการหดตัวแล้วก็ขยายตัว โดยการหดตัวขยายตัวเนี่ยทำให้มีขนาดที่นะครับขนาดของเส้นผ่าศูนย์กลางเปลี่ยนไปถึง หนึ่ง นิ้ว เมื่อเทียบกับตัวขนาดของยาน Starship ที่ใหญ่มาก การเปลี่ยนแปลงของขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับขนาดนี้หนึ่งนิ้วเนี่ยก็ทำให้เกิดนะครับ stress เกิดความเค้นขึ้นนะทำให้แผ่นตัวฉนวนกันความร้อนเนี่ยมีการเบียดแล้วก็กดทับกัน จนทำให้แผ่นฉนวนเนี่ยหลุดออกมานะครับอันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่ง ส่วนในระหว่างการยกตัวจรวด Starship เนี่ยนะครับโดยใช้เครนเนี่ยยกขึ้นไปนะฮะวางอยู่บนตัว booster ตัว Super Heavy Booster เนี่ยอันนี้ก็ทำให้แผ่นฉนวนกันความร้อนนะครับหลุดแล้วก็แตกเหมือนกัน ก็เนื่องจากว่าตอนยกเครนเนี่ยนะครับลักษณะของตัวจรวดเนี่ยมันเป็นลักษณะของเหมือนบอลลูนนะครับข้างในมันจะนะฮะโล่งก็จะเหมือนมีแค่โครงที่เป็นเปลือก เพราะฉะนั้นตอนยกเนี่ยถ้าโครงสร้างไม่แข็งแรงพอมันก็จะมีการยวบนะครับมีการ deform เพียงเล็กน้อย แต่ว่าแผ่นฉนวนกันความร้อนเนี่ยมันเป็นเอ่อมันสร้างจากวัสดุประเภทเซรามิกเพราะมันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเปราะแล้วมันก็จะนะครับถ้า stress ที่เกิดขึ้นจากการ deform เนี่ยการเสียรูปเนี่ยมันมากก็จะทำให้แผ่นฉนวนกันความร้อนเนี่ยหลุดมาได้นะครับอันนี้เราก็คงต้องมาดูติดตามต่อไปว่าทางบริษัท SpaceX นะครับจะสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้หรือไม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการทดสอบนะครับ orbital เอ่อ orbital launch test เนี่ยซึ่งจะส่งจรวดยาน Starship ขึ้นไปสู่อวกาศจริงๆ ซึ่งก็จะมีการสั่นสะเทือนที่รุนแรง นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของพลังงานในเรื่องของเสียงที่ดังนะการเสียดสีกับอากาศนะฮะในระหว่างที่จะต้องบินขึ้นสู่อวกาศ ก็ไม่แน่ใจว่าจะนะครับตัวแผ่นกระฉนวนกันความร้อนนี้จะยังสามารถทำงานและติดอยู่บนยาน Starship ได้ดีแค่ไหน อย่าลืมนะครับ ถ้าท่านชื่นชอบในเนื้อหาของ ดร.กอล์ฟเรื่องเยอะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วย ขอบคุณครับ